สวัสดีทุกคนที่เข้าชมคลิปแขก บอนไซนะครับ <coughs> ก็อยู่ในช่วงเทศกาลนะฮะปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม วันนี้ <coughs> มีต้นมะขามนะครับที่อมลวดนะครับ แล้วก็กิ่ง ถ้าดูในมุมกล้องก็จะคล้ายๆกับยาวมากๆนะครับ แต่จริงๆแล้ว ก็แค่ 30 เซนนะครับผมนะฮะระหว่างลำต้นกับปลายยอดนะครับ แต่วันนี้เขาอมลวดนะครับ ผมเดี๋ยวจะปลดลวดออกแล้วก็ ทด ยอดที่ยาวๆนะครับ ผมนะฮะเขาจะได้เป็น ไม้ที่ เข้าฟอร์มนะครับ เป็นไม้ที่โชว์ได้นะครับ ผม สำหรับมะขามต้นนี้นะครับ ผมเป็นไม้ที่ เริ่มต้นตั้งแต่ <coughs> แรกเลยนะครับ ผมเป็นไม้ที่ปลูกเองนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นไม้ที่เริ่มต้นยากนะครับสำหรับมะขามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นบอนไซก็จะรู้ดีนะครับ แต่พอเขา ผ่านไปนะฮะพอเขา เริ่มติด แข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเขาจะเป็นไม้ที่ สุดยอดนะครับ ผมเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะฮะ เข้าลวดอยู่ทรงง่ายนะครับ ผมนะฮะดู ก็อาจจะยังเช้าเกินไปนะครับ ผม <laughs> นะภาพอาจจะมีมืดๆหน่อยนะครับ ผมแต่ว่า อยู่ในมุมที่โฟกัสต้นไม้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลดลวดออกนะครับ ผมนะฮะเพราะว่า กิ่งที่เราไว้ยอดยาวนะครับ ผมสำหรับไม้แทบทุกชนิดนะครับ กิ่งที่เราไว้ยอดยาวนะครับ ผมเขาจะโตเร็วนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งบนหรือตำแหน่งข้างล่างนะครับ ถ้าตำแหน่งข้างล่างไม่โตนะครับ ผมแล้วก็เบรกข้างบนนะครับ ผมด้วยการ ตัดทด ส่วนยอดไว้นะครับ ผมนะฮะเขาก็จะแตก เขาก็จะมีตากิ่งใหม่นะครับ ผมในบริเวณใต้ที่ส่วนที่เราตัดนะครับ ถ้าเราตัดส่วนยอดนะครับ จะเอาเข้าฟอร์มเลยนะฮะก็คือ ต้องให้ กิ่งที่เราเลี้ยงฮะโตก่อนนะครับ ผมนะอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะฮะสังเกตดูครับผมนี่ฮะกิ่ง นี้แต่ก่อนเล็กนะครับนะดูสีผิวนะครับ ยังแดงๆอยู่นะครับ ถ้า เป็นกิ่งเก่าก็จะเหมือนลำต้นนะครับนะฮะ เปลือกเขาจะมีลายสวยนะครับสำหรับมะขาม เป็นไม้ที่ <coughs> น่าสนใจนะครับ ผมใครมีพื้นที่ก็ชำไว้เยอะๆนะครับ เลี้ยงไว้เยอะๆนะครับมะขามครับ ก็จะ เอาลวดออกก่อนนะครับ ผมแล้วก็มาตัดรูปทรงนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องเข้ามานะครับ จะได้เห็นชัดๆ ก็ครบเวลาที่จะคลายลวดนะครับผมเพราะว่า <coughs> ไม้ทุกชนิดนะครับ ถ้าเราเข้าลวดไว้เราต้องคอยหมั่นสังเกตดูนะครับว่า อมลวดหรือยังครับ แต่กำหนดมาตรฐาน ที่หลายๆท่าน คุยไว้นะครับ ผมก็อยู่ระหว่าง3 เดือนนะครับ แต่บางต้นที่สมบูรณ์จริงๆก็จะยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่าไม้เขาโตครับ มะขามปลูกได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะภาคไหนนะครับของบ้านเรานะครับ <laughs> ยังไม่เคยเห็นว่าที่ไหน ปลูกไม่ได้นะครับ แต่ เพื่อนๆที่ลองเลี้ยงดูแล้วนะครับผมก็ บอกไปแล้วว่าเป็นไม้ที่เริ่มต้นค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเขา ติดสวยแล้วนะครับ ผมจะเป็นไม้ที่ น่าสนใจมากๆครับ แต่ก่อนกิ่งบูมเยอะครับผมนะฮะผม ก็มีการตัดทดกิ่งนะครับ เลี้ยงแบบกิ่งธรรมชาตินะครับ ไม้ ฟอร์มธรรมชาตินะครับ ผมมันจะ เป็นไม้ที่ทำง่ายนะฮะธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้บังคับทรงครับ นะฮะแต่ว่าเราก็เลือกตำแหน่งกิ่งที่ มันดูดีนะครับ ผมนะดูตรงนี้ครับอมมากๆเลยครับเนี่ย ก็คือกิ่งที่เราปล่อยส่วนปลายไว้ยาวนะครับเขาก็จะโตแล้วก็อมลวด ได้เร็วครับ สาเหตุที่ ปล่อยให้กิ่งนี้โตก็คือเขาอยู่ในตำแหน่งด้านล่างนะครับ ผมอยู่ในตำแหน่ง กิ่งที่สองครับเพราะว่ากิ่งแรกเขาโตแล้วนะฮะกิ่งแรกโตนะฮะแล้วก็มาตัดทด นะฮะก็จะ เรียวนะฮะส่วนปลายก็จะเรียวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผมพยายามให้โตนะฮะและจะได้ตัดทดนะครับ มะขามเป็นไม้ที่ เข้าลวดได้ง่ายครับแล้วก็อยู่ทรงดีนะครับ นะฮะสังเกตดูครับผมกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะฮะอย่างเงี้ย ครับ เข้าลวดแล้ว เราบิดไปยังไงฮะก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ไม่คืนตัวนะครับผมเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวนะครับแล้วก็ <coughs> เข้าลวดแล้วอยู่ทรงได้ดีมากนะครับ เอาลวดออกแล้วครับผมแล้วก็ มาดูนะฮะว่าเราจะ ไว้พุ่มกว้างขนาดไหนนะครับผมหรือว่า <coughs> จะเอาด้านบนเล็กๆนะครับผมฮะ ดูลักษณะ ลำต้นนะครับผมก็เป็นไม้ที่ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นรูปทรงแบบซอฟต์ๆนะครับแบบอ่อนๆนะฮะอ่อนโยนนะครับผมค่อนข้างจะ ลีลานะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับผมว่าเราจะไว้ทรงกว้างขนาดไหนนะฮะดูกิ่งเล็กๆครับผมเข้าลวด บีดมาซ้ายทีขวาทีนะฮะอยู่ทรงนะฮะอยู่ทรงดีมากนะครับ แล้วก็ดูนะกิ่งที่ต่ำสุดนะครับผมว่าจะ ไว้กว้างขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ขยับไป กิ่งข้างบนนะครับผมก็จะ กระชับนะฮะลดหลั่นกันเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นไม้ที่ดูดีนะครับ แต่งไม้นะครับผมก็จะมองไกลๆนะครับผมก็จะเหมือนเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ ข้างบน ยอดแหลมนะครับ ผมเป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ ผมหรือว่าจะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะฮะแต่พอเรามาดูใกล้ๆนะครับ ผมมาสัมผัสใกล้ๆนะฮะเราก็จะเห็น จะมีช่องนะฮะจะมีช่องไฟนะครับ ผมจะมี กิ่งที่สะดุดตานะครับ แล้วก็จะมีใบอยู่ส่วน ปลายกิ่งนะครับ ผมถึงจะ ดูดีนะครับ ส่วนยอดนะครับ ผมนี้ผมจะยังไม่ได้ มีกิ่งที่จะสร้างเป็นยอดนะครับ เพราะว่าที่ทำมาก็มี1 2 3 4ฮะมี5แต่ กิ่งที่มาด้านหลังนี้ผมยังไม่เยอะพอนะครับ ผมก็ดัดยอดมาด้านหลังนะฮะ เพื่อรอที่จะให้ เขามีกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับถึงจะทำเป็นยอดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดแต่งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่า ไม้ยังไม่จบครับผมนะแต่ว่าทำให้ฟอร์มเขาดูดีไว้ก่อนนะครับ ครับผมรอ ถ้า <coughs> เราตัดอย่างนี้แล้วนะครับ ผมเขาก็จะมี กิ่งขึ้นมาให้เลือกอีกนะครับ ผมนะไม่ว่าจะเป็นกิ่งที่จะสร้างยอดนะฮะหรือว่าจะเป็นกิ่งที่ จะเป็นรายละเอียดใน เป็นกิ่งย่อยนะครับ ผมที่ เราสร้าง กิ่งหลักไว้แล้วนะครับ ผมนะฮะ ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ